สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง BESKONG และวันนี้ก็อยู่กับ รายการพากย์เกียนก็คือผมอาจจะลองมาพากย์อนิเมะดูไม่ใช่อนิเมะก็คือเป็นพากย์แบบมังงะ อันนี้ก็คือแบบช่างมันแล้วกันผมมาเล่นอะไรก็ไม่รู้ ก็คือผมจะมาบอกว่าผมอาจจะลองมาพากย์มังงะดูก็คือชื่อเรื่องที่มันชื่อว่า <coughs> ชื่อว่าล็อกหัวใจนายBADBOYก็ชื่อเรื่องก็หวานเจี๊ยบเลยเอามาทำได้ไงวะเนี่ยก็ที่ผมบอกว่าจะไปฝึกงานเมษาคือมันไม่ใช่มันไปฝึกงานมีนาเอง แต่ตอนนี้ผมไปเล็งไว้ที่สองที่ ก็คือที่เขาทำรถไถแหละคือไม่สามารถบอกได้ ก็คือค่ายส้มๆมาแหละ ที่ทุกคนน่าจะมีหยุดรู้อยู่นะว่ามันคือค่ายอะไรนั่นคือที่หนึ่งอยู่ที่คูขัน มันอยู่ใกล้บ้านไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สก็บอกว่าถ้ามึงมาทำตัวนี้เดี๋ยวมึงนอนบ้านกูก็ได้ ก็คือจะไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะทำที่ไหนดี ตอนนี้ก็กำลังคุยอยู่นะว่าทำตรงนั้นก็ได้ทำตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแบบ ลองพาดูไอ้คนที่มันชวนผมแบบเข้าลัทธิมังงะก็ นี่แหละมึงลองทำดูก็ได้ ลองทำดูไหมก็ตอนแรกผมจะไปทำเรื่องไอ้เดียวกันกับมันไอ้แบบเอาไปลงช่องมันแต่ว่าเสียเวลากันมาเกินพอนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยเด้อมาดูมังงะพากย์เกียนกันนะครับผมอากาศปลอดโปร่งและแจ่มใสณเช้านี้ลานหลังโรงเรียนแสนสวยผู้ชายคนหนึ่งหน้าหล่อ ขาวตี๋สูงหล่อแบบ คือสัดส่วนแบบนักแบบเลยแบบนักแบบคือเหี้ยอะไรวะแบบนายแบบคือแบบหล่อจัดคือแบบไปยืนจ้องตาใครวะนะอ๋อเธอคือนางแบบนางแบบเหี้ยนางเอกแต่ว่ามันก็ แปลกๆนะ แต่ว่าอะไรวะ พระเอกขอนางเอกแต่งงานบ่เนี่ยรู้ว่ามันกระทันหันไปสำหรับเธอ เปิดเรื่องมามึงจะล่อนางเอกกันเหรอไม่ได้นะเพื่อนฉันไม่ค่อยจะเก่งเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะเอาแล้วมันจะล่อกันแล้วใจเย็นนะน้องอย่าเพิ่งล่อกันนะน้องเดี๋ยวมันบินไอ้เหี้ยทำไมของกูกระตุกไปกระตุกมาช่างแม่งมันแล้วกัน ว่าฉันกำลังเรียนรู้อยู่นะ เราลองมาคบกันดูดีไหมคะ เฮ้ยเอาดีแม่งพระเอกเรื่องนี้แม่งน่ากลัวจังวะหล่อด้วยน่ะ นางเอกก็ยังไม่พร้อมเลยเพื่อนใจเย็นไว้ก่อนเราเขาตอบก่อนก็ได้มึงจะรีบไปไหนล่ะเพื่อนใจเย็นไว้ก่อนแล้วอะไรมันคือไม่ได้เด็ดขาดวะจะตกลงเลยมันก็ดูไม่ค่อยดีสินะใช่เพื่อนเพิ่งเจอกันมือตกลงเลยมันก็ไม่ใช่เปล่าไอ้เหี้ยใจเย็นไว้สัตว์อย่าเพิ่งล่อใจเย็นไว้ก่อนเวลาคิดวันนี้ก็คงพอแล้วมั้งคะว่าฉันน่ะมีผัวแล้ว เรียบร้อยเลยจบเกมไม่ใช่น้องยังไม่มีผัวไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งไอ้สัตว์น้องยังไม่มีผัวแป้งแป้งน้องเหล่ด้วยน้องมองอะไรวะไอ้เหี้ย เธอมองอะไรจ๊ะไม่ใช่ไอ้เหี้ยพระเอกไม่ใช่เสียงอย่างงี้ เธอมองอะไรคะขอโทษขอโทษนั่นไม่ใช่เสียงผู้ชายไอ้เหี้ยมันคือเสียงผู้หญิงแล้วกูจะพายังไงนี่เสียงผู้หญิงนี่โอ้ปวดเพศเลย ไอสัตว์น้องกลัวไอ้เหี้ยน้องแบบนั่งเก่งเก่งตูดเลยคนตูดลุกเลยคุณหนูจะไม่เสียหายอะไรแน่นอนค่ะ แล้วก็จะไม่ทำให้คุณหนูรำคาญด้วยนะคะ พูดไม่ขาดเขามีเสียงดังปุ้ง ไอ้เหี้ยน้องตกใจหมด <laughs> ไอ้สัตว์กูตกใจไอ้เหี้ย แล้วก็คิดซะว่าคุณหนูได้เพื่อนใหม่นะคะ แน่ๆๆๆ เอาละ มันจะลองแล้ว มันคบกับฉันนะ เออ หวานจังเลย คบกับฉันนะคะ ไอ้เหี้ยน้องกลัว อืม อืมอะไรคะ หืม เธออืมแล้วนะ เอ๋ เดี๋ยว อืมที่แปลว่าแม่ ยังไม่แน่ใจไอ้เพื่อนมึงชัดเจนบ้านป้ามึงนี่ เออ มึงใจเย็นก่อน ไอ้เหี้ย น้องยังไม่ตอบตกลงเลย โอ้ กูบอกแล้ว มันเข้าใจผิดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพระเอกนี่เกะไอ้กาวไปเองไอ้เหี้ย หันหลังควับ ไปเถอะไอ้เหี้ยนี่ไม่ฟังน้องก็พูดเลย โอ้ ปวดเหตุเลย โอ้ย น้องบอกอย่าเพิ่งเข้าใจผิด พระเอกหันควับ อะไรคะ มึงดูตามัน คำพูดกูกับสายตามันไม่เหมือนกันเลย เหี้ยเอ้ย น่ากลัวจังวะ น้องดูเลิ่กลั่กแปลกๆนะเนี่ย กลัวหรือเปล่าวะ กลัว น่าจะกลัวแหละ เออ ไอ้เหี้ยมองอย่างนั้นใครจะไม่กลัววะ ปากน้องบอกไม่เป็นอะไร มึงดู ไอ้เหี้ยในใจแบบทุรนทุราย น่ากลัวจังวะ ฉันไปก่อนนะ กูบอกเลยไอ้สัตว์น้องกลัว เออ <laughs> ไอ้เหี้ยน้องกลัว เอาไว้แบบรอเพื่อนเขาแบบไม่อยู่ดีกว่า เดี๋ยวขอเรามาคุยอีกทีนึง ตัดภาพไปจ้า ไม่ใช่ ตัดภาพไปที่อาคารเรียนเลยครับผม ว้า เพื่อนน้องยินดีด้วย แบบเธอมีผัวแล้วนะ <laughs> ในที่สุดก็มีคนเอา มึงดูอีแว่นมันพูด มึงดูแบบเหยียดหยามนางเอกกูมากๆ ในที่สุดก็มีคนเอาแบบไม่สนแล้วนะ เออ กู <laughs> ปวดเหตุเลย นางเอกกูแบบกุมขมับเลยอะ อะไรวะ อ๋อ น้องแว่นชื่อจูฮี ไอ้เหี้ย ใช่ไหม ชื่อมันแป้งแป้ง ชื่อมันแปลกๆ อ๋อ ไอ้พระเอกมันชื่อโดจุนฮยอก อะไรของมันเนี่ย เขาก็หล่อดีถึงจะน่ากลัวไปหน่อย ไม่หน่อย ไม่หน่อย ไอ้เหี้ย กูเถียงขาดใจเลยว่าไม่หน่อย ดูน้องบอก จะไปคิดบวกได้ยังไงกันเล่า ฉันยังไม่ได้จะคบเลยตั้งแต่แรกแล้วนะ เออ ไอ้เหี้ยนี่ก็มโนไปเองชิบหายเลยไอ้ผู้ชายอะ ไอ้พระเอกกูแดกกาวมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> กูว่าพระเอกกูแดกกาวมาแน่เลย แบบมโนไกลจัด ดูมันพูด ไอ้แว่น มึงไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไอ้เหี้ยพระเอกมึงมโนไปเองไกลจัดอะ มึงควรอยู่ตรงนั้น มึงถึงจะรู้ บ้าน้องยังพูดอะ นี่เธอไม่อยู่ตรงนั้น เธอไม่เข้าใจฉันหรอกนะ เออ มึงไม่เข้าใจหรอก เขาจ้องฉันทั้งกลุ่ม มันน่ากลัวจะตายไป เขาถือพลั่วมาด้วย เขามาทำสวนหรือเปล่า เออ อย่าไปคิดเยอะ เขามาทำสวน นี่เธอน่ะเข้าใจหรือยังจ๊ะ เห็นไหม เข้าใจยัง เออ เข้าใจบ้าง ว่าแต่ทำไมถึงพระเอกมันเงี่ยนน้อง ไม่ต้องถามเยอะ พระเอกมันเงี่ยน น้องมองหา อะไรนะ <laughs> อะไรนะ มันเงี่ยนเหรอ ปะปะปะ อีจูฮี มึงพากูไปลาออกด่วนๆเลยน้อง กูจะโดนล่อละ เออว่ะ ไอ้ผู้ชายเงี่ยนแหละ ไอ้ พระเอกมันก็มีผู้หญิงรอบตัวเยอะ ทำไมมันต้องมาเอานางเอกด้วยวะ กูไม่เข้าใจวะ นี่มึงดู มึงดู ดูพระเอกกู ไอ้เหี้ย ผู้หญิงสองคนไอ้สัตว์ อ๋อ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งกูพากย์มาตั้งนาน นางเอกชื่อจูฮองไง ยูฮองไอ้เหี้ย กูเพิ่งรู้ เออ กูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ย แล้วไอ้นั่นมันดูว่าพระเอกกู ดูว่านางเอกกู น้องยูจองไม่ได้ นี่มึงดู มึงดู มึงดูไอ้จูฮีมันทำ มันวาดรูปไอ้นางเอกกับพระเอกอยู่ด้วยกัน ทำอย่างนี้กับกูได้ยังไง ว่าแต่น้องแว่นโสดไหมฮะ พี่จะเอาน้องแว่น <laughs> ไม่ใช่ไอ้เหี้ย เอกชอบจูฮีแล้วอ่ะ ดูดิ ดูมันพูดแบบดูเนี่ย เป็นห่วงงี้นะ เป็นห่วงเพื่อนอ่ะ เขาอาจจะมีเจตนาอื่นอยู่ด้วยก็ได้นะนี่ นะนี่ นี่นะ เออ ไอ้สัตว์พูดผิด ก็เขาเงียนแล้วน้อง เขาเงียน เออ นั่นแหละ คือเจตนาของผู้ชาย โคตรเหี้ยเลยสัตว์ กูว่าบินตอนนี้แหละ มาพากย์มังงะบิน เอ้ย ไอ้เหี้ย น้องซื่อบื้อ ไม่มีอะไรเลยนะ น้องซื่อบื้อ ไอ้เหี้ย น้องสัมผัสไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีพิษนะน้อง ไอ้พวกผู้ชายมันอันตราย ยูจองเถียงกับอีจูเฮียจนคอแห้งคิดเอา แบบ ไปกินน้ำห้องพี่ไหมคะจูฮอง ไม่ได้ พี่เบสไอ้พี่เหี้ย เออ น้องมีผัวแล้วไอ้สัตว์ นางจูฮี เธอจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ ตบหัวลูบหลังมันไม่ดีนะจ๊ะ ไปตอกย้ำว่าเสร็จ ให้ไปเป็นเพื่อนไหม โอ้ยเหี้ย น้องไปคนเดียวได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องมา ไม่ต้องแฉลง ก็ว่าการ์ตูนมันก็เป็นการ์ตูนปกติดีๆ แบบคนอื่นเขาอ่านปกตินะ ทำไมกูอ่านแล้วมันดูเหี้ยยังไงไม่รู้วะ <laughs> ไอพี่เบส ไอพี่เหี้ย บอกกูทีว่ามันคือตู้กดน้ำใช่ไหม ถ้าไม่มีคำว่า water กูก็ไม่รู้อะ ทั้งวันนี้จงเป็นแค่ความฝัน กูพูดผิดซะด้วยไหม กูไม่ตัด กูมึน มันคือช่องแห่งความอินดี้ไหมน้อง เออ จริง กูไม่เถียง วันนี้น้องดวงโคตรสวยอะ ทำบุญมานะน้อง แบบแพ็คดวงอะ แพ็ค 9 บาท ไปเป็นแพ็ค 40 แพ็ค 199 นะน้อง อะไรสัตว์น้องกลัวจะให้คบแบบคลุมเครือมันก็ไม่ได้ปะ เออ มันก็ต้องมีแบบมีเลือกกันบ้าง เออ ใครจะเป็นสุ่มสี่สุ่มห้าเลือกเอาวะ ไม่ใช่เลือกเอาดิ แบบเลือกมาขอ เออ เป็นแฟนกันนะ เออ เอาเลย มึงบ้าเปล่า ใจเย็นนะน้อง น้องอย่าเพิ่งบอกเลิกพระเอกพี่ พระเอกพี่มันดูเป็นคนดีจะตาย น้องใจเย็นไว้ก่อน น้องอย่าเพิ่งบอกเลิกมันนะน้อง พี่รอดูอยู่ ยังไม่ทันจะได้บอกเลย นางเอกตาโต น้องเอกตกใจเงี้ย น้องตกใจไอ้สัตว์ เอาเลยไหม เดี๋ยว ไอ้สัตว์วันนึง เอาเลยไหมนี่คืออะไรวะ แบบกูคิดดีไม่ค่อยได้ด้วย เอาเลยไหม ใจเย็น อย่าเพิ่งเอาเงี้ย คนเยอะแยะ แหม น้องยังทำไม่ได้เงี้ย จูยองยังทำไม่ได้ ใจเย็นไว้ก่อน ควับ ไอ้เหี้ยสิง ไอ้กำแพง ไอ้เหี้ย กูนึกว่าจิ้งจก ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยน้องสิงกับกำแพง ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งแนบอย่างนั้นเลย พระเอกเห็นน้องหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย เดี๋ยว ดูก่อน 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 น้องเห็นหรือเปล่า ได้โปรด ได้โปรด ได้โปรดใจเย็นนะน้อง นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ นี่เธอนะ ไอ้เหี้ย มึงดูตาพระเอกไอ้สัตว์ อย่างกับตุ๊กแก ไอ้เหี้ย น่ากลัวชิบหายไอ้สัตว์เอ้ย คุณหนูมาทำอะไรตรงนี้คะ ไอ้สัตว์ มึงดูหน้าน้อง มันคงแบบ ขี้ไม่ออกมา3 วันไอ้เหี้ย <laughs> เหมือนกลัวเออน้องกลัวไอ้เหี้ยมึงทำให้น้องกลัวไอ้สัสเดี๋ยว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 กูว่ามันต้องมีคนที่คิดเหมือนกูเว้ย ดูสายตาพระเอก มันคนโรคจิตไอ้เหี้ยหื่นกามชิบหายไอ้สัตว์เอ้ย อีเหี้ยเหรอ ฉันโดนแน่ ยังไม่โดนน้องใจเย็นไว้ก่อนมันในโรงเรียนน้องใจเย็นไว้ก่อน ยังไม่โดนน้องใจเย็นไว้น้องยังไม่โดนหกล้มเหรอคะคุณหนู โซนเหรอคะทำไมถึงหกล้ม เห็นจู่ๆคุณหนูก็คว่ำไปข้างๆแล้วนะคะ น้องมองหา เอาไม่ได้ฆ่ากูเหรอ นึกว่าจะฆ่ากันซะอีกไอ้น้องก็มองพระเอกพี่ใจดำเกินไปหรือเปล่า ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ เออพระเอกคงเห็นตอนแอบแหละเออเลยบอกว่าหกล้มก็ได้วะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆกูกลัวมึงนั่นแหละเอ๊ะแปลกๆก็เนี่ยพระเอกจุดๆบึ้มคนละจุดไอสัตว์ พื้นทางเดิมมันค่อนข้างลื่นน่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ เดี๋ยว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 พระเอกกูมาไหนวะไอ้เหี้ยพระเอกมันเอาอะไรของมันมาวะถุงเกลือเหรอหรือว่าถุงทรายไอสัตว์ไม่รู้อ่ะ รอดูแล้วกันมันคือเหี้ยอะไรเดี๋ยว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  พระเอกมาทุบอะไรวะกูมาทุบอะไรแน่นอนเลยนี่ตกใจเหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดไอ้สัตว์ทีนี้ก็ลำบาก ลำบากใช่ไอ้สัตว์ ลำบากพะโลงเก็บมาไอ้เหี้ย พื้นไม่ลื่นแล้วมั้งคะคุณหนูหืมฉันไปก่อนนะคะคุณหนู โอเค ไอ้คนเก็บหมาไม่โอเคเหี้ยยังไม่ทำเหี้ยเลยกูต้องมาเก็บไอ้สัตว์เฮ้ยอุ้ยน้องชอบน้องชอบเหี้ยนะน้องชอบเขาน้องเริ่มชอบแล้วแต่ก็ยังกลัวอยู่ไงเออไอ้เหี้ยใครจะไม่กลัวไอ้สัตว์เขาก็ไม่ใช่คนแย่ขนาดนั้นหรอกมั้ง ไอ้สัตว์มึงรอดู ไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลยกูเพิ่งลงแว็กมีคนมาทำสายหกใครไม่ขี่วะไอ้คนเก็บอะ ปวดหัวเลยไอ้คนลงแว็กนี่โอ้โหร้องไห้ไอ้เหี้ยเพิ่งลงแว็กไอ้เหี้ยไม่มีเรียนแพ็คทำเจอประเทศไทยสินะกันล่ะ ครับคงต้องรอสินะ ก็คงต้องรอแหละรอผัวน้องน้องรอผัวแล้วน้อง ไม่ใช่ น้องยูฮีไม่ใช่ยูฮีน้องยังไม่มีผัวไอ้เหี้ย ใช่สิก็ต้องรอแหละเออ ถ้ามึงไม่รอเขาเขาอาจจะปาดคอมึงโยนลงน้ำก็ได้ใครจะไปเลย น้องบอกมึงพากูลาออกโรงเรียนเลยอีจูฮีพาไปลาออก <laughs> น้องน่ากลัวน้องกลัวไอ้เหี้ยแน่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  จะไปขอเลื่อนได้ยังไงล่ะน้องมันครบไปแล้วอ่ะเออเอพีมันเก่าไปแล้วมันเลื่อนไม่ได้แล้วมั้งนั่นนั่นจูฮีพาไปเพื่อนหน่อยนะไม่ กูบีดเพื่อน <laughs> ไม่ไปหรอกไอสัตว์แต่กูโดนฆ่าตายไม่ไปโว้ย น้องจูฮีบิดไอ้เหี้ยไปแล้วโว้ย สนิทไม่สนิทบิดหมดอะแค่ไหนเออดูจินชอบนี่ว่ะไอ้จูฮีชอบจูฮีไอ้เหี้ย สนิทไม่สนิทบิดหมด <laughs> สับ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 มีส่งท้ายด้วยรักนะจ๊ะ ไอ้เหี้ยน้องร้องไห้ไอ้สัตว์อย่าแรงน้ำใจวะท่านนั่นแล้วโดนบิดโดนเพื่อนตัวเองบิดไอ้เหี้ยแต่ไอ้คำเหี้ยนี่วะโดจุน ยอกเหรอ ยอกยก อายกหรืออ่านยากกว่ายี่ไม่อ่านหรอกเรียกพระเอกเลยง่ายดี อยู่ห้อง3ใช่ไหม ไอ้เหี้ยน้องมาหาผัวไอ้สัตว์ <laughs> น้องมาหาแบบสุดที่รักทูนหัวของเขา มองเงียบๆจังแฮะ มันแป้งแป้ง น้องอยากรู้อยากเห็นไอ้เหี้ยเอ้ย ว่าจะเลิกเร็วกลับบ้านแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยน้องตาโตน้องเจออะไรสักอย่าง พระเอกกำลังทำอะไรอยู่วะ กำลังแบบพวกนั้นทำอะไรกันน่ะ แป้งแป้ง ไอ้พระเอกไถตังค์คนอื่นหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย ทำแบบนี้ไม่ดีนะน้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาละไอ้เหี้ยมันจะใส่แล้ว ไอ้สัตว์ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ อึกใจไว้ก่อน อย่าเพิ่งใส่ ทำแบบนี้ไม่ดีนะคะ ไปทำให้ผู้หญิงกลัวไม่ดีนะน้อง มันแป้งแป้ง พระเอกหันมาทางนี้ด้วย เหมือนจะเจอนางเอกหรือเปล่า แบบกำลังจะต่อยละ เออ พอนางเอกเดินมา เออ กูไม่ต่อยแล้วก็ได้ ปล่อยไปก่อน น้องนั่งลงมับ อย่าเห็นกู อย่าเห็นกู กูกลัวแล้ว ขอโทษครับพี่ เอาดี แม่งนางเอกกลัวจริงอะนะ มีเสียงครืดครืดออกมา มันแป้งแป้ง เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าให้เป็นแบบนั้นเถอะ มึงอย่าต่อยผู้หญิงเลยนะ กูขอร้อง กูขอร้อง อ๋อ พระเอกเดินไปเปิดประตูเฉยๆ เออ พระเอกไม่ได้เหี้ย ไอ้สัตว์กูเนี่ยแหละเหี้ย <laughs> หกล้มอีกแล้วเหรอคะ หึ ทำไมซนจังคะ เปล่า กูไม่ได้ซน กูไม่ได้หกล้ม กูกลัวมึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน้องมอง กูไม่ได้หกล้มไอ้เหี้ย กูกลัวมึงไง กูจะไม่ทำอีกแล้ว กูไม่น่าพูดอืมเลยตอนเช้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน้องกลัวน้องจะพาอาจารย์มาด้วย แบบน้องจะบอกเลิกแล้ว พระเอกแบบรออกหักเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงดูน้อง เหมือนน้องกลัว น้องไม่กล้าพูดความจริงไอ้เหี้ย ไปก่อนแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวพี่มาใหม่น้อง เมียพี่ตาม <laughs> ไม่ใช่ น้องจะพาไปคุย ไม่ใช่เมียตามไอ้สัตว์ มึงดูภาพนี้ไอ้สัตว์ แบบ เออ มึงกระทืบมันเลยนะ กระทืบเสร็จแล้วก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวมัน กูพูดคำหยาบเยอะละ แบบ เออ คือภาพนี้แบบเหมือนคุ้นๆ เหมือนกูเคยโดนแล้วกูเคยทำด้วย ล้อเล่น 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 ไม่เคยทำ ไม่เคยทำ ไปเลยพวก เมียนายตามแล้วเพื่อน หัวแตกก็ไม่รู้เรื่องนะเพื่อน ไอ้เพื่อนเหี้ยนี่ก็รู้งานซะด้วย น้องพูดนะ แล้วคนนั้นล่ะจะเป็นยังไง ไม่รู้ดิ อาจจะโดนกระทืบ แล้วก็เป็นเจ้าชายนิทราใครจะไปรู้ เออ มันอาจจะแบบทำอะไรผิดก็ได้ พระเอกไม่ได้ชั่วขนาดนั้นหรอกมั้ง มั้งนะ มาหน้าห้องได้ยินเสียงตุ้ม ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งมันต่อยกันแรงยังวะไอ้สัตว์ <laughs> นางเอกกลัวไอ้ห่า ขอโทษน้องกันนะ มึงขอโทษน้องเดี๋ยวนี้เลยนะ นางเอกกลัวเดินตามเขา ต่อย ต่อย ต่อยเลย เชื่องชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ย ดู ดู ดูน้องพูด กูสาคิดว่าคนแบบนี้จะไม่เป็นพวกที่ไม่ได้อะไรมาก ใช่น้อง มันไม่ได้เป็นพวกอะไรมาก มันเข้าใจผิดไอ้น้อง เอ็งอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งตัดสิน พระเอกพี่ใจเย็นไว้ก่อน สุดท้ายนางก็เป็นแค่จิ๊กโก๋สินะ ไปไถตังค์กับคนที่อ่อนแอกว่าตัวเอง แย่ที่สุดเลย แย่ มันแย่จริงๆ แบบ มากะ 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 อย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เหมือนน้องเข้าใจผิดอะไรผิดสักอย่าง ก็คือการที่น้องอยู่กับคนแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าน้องจะเป็นแบบนั้นด้วย เข้าใจเปล่า มันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยน้อง ไม่ใช่น้องจะโทษตัวเองเดียว เข้าใจเปล่า แบบเรียกนะ นี่ ไม่เป็นไร คืออะไรวะ ไอ้เหี้ย น้องไม่กลัวว่ะ น้องเลิกกลัวละ คำตอบเมื่อเช้าน่ะ จะตอบให้มันชัดเจนอีกรอบนึง ตื่นเต้น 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 เรียบร้อย พระเอกกูอกหักเลยเฮ้ย ทำอย่างนี้กับพระเอกพี่ได้ยังไงน้อง น้อง น้องอย่าเพิ่งทำกับพระเอกพี่อย่างนี้ น้องฟังก่อน น้องฟังเหตุผลมันก่อน โอ้โห ดูน้องพูดแทงใจดำกูมากเลย ฉันคิดว่านายอาจจะไม่ได้เป็นคนที่นิสัยไม่ดี แต่ดูตอนนี้แล้ว ฉันก็คงประเมินนายสูงเกินไป น้องทำอย่างนี้กับเพื่อนพี่ได้ยังไง ไม่ใช่เพื่อน ดูทำกับพระเอกพี่ได้ยังไงน้อง <laughs> พี่ฟ้องแม่พี่ โอ้ น้องพูดอีกคำหนึ่งแบบพอเลย อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ตัดสินใจนายส่งเดชโดยดูแต่ภายนอกนะ อาจจะมีหวังก็ได้ เออ อาจจะมีหวัง อาจจะมีหวัง โอ้โห น้องพูดแบบนี้พี่พอเลย มันไม่ใช่จิ๊กโก๋ที่ชอบไถตังค์คนอื่นที่อ่อนแอกว่า น้อง น้องพูดอย่างนี้กับพี่ได้ยังไง พระเอกกูแบบพร้อมต่อยเลยอ่ะ ล้อเล่นน่ะ กู พระเอกมันคงไม่ต่อยผู้หญิงหรอกมั้ง มั้งนะ ชิบหายละ น้องจะเอาสิ่งที่เห็นไปฟ้องอาจารย์นะ แบบนี้ใครซวย พระเอกกูดิซวย เดี๋ยว เดี๋ยว มันแป้งแป้ง พระเอกกูมีจุดๆ ยิ้มอย่างงี้ ผมบังตา พระเอกกูใส่นางเอกไว้นะ มึงใจเย็นนะเพื่อน มึงอย่าเพิ่งต่อยนางเอกนะเพื่อน ใจเย็นไว้ก่อน นี่ คุณหนูคะ คุณหนูกำลังวิจารณ์คนจากภายนอกอยู่นะคะ รู้ตัวไหมคะ หืม คุณหนูกำลังวิจารณ์ผมอยู่นะครับ น้องมองหา มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ฉันเห็นมากับตา เออ บางทีสิ่งที่เห็นอยู่กับตา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะน้อง น้องหนูๆก็จำไว้นะครับผม บางทีสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไปนะครับ ก็ลองเอาไปฟังกันนะ ดู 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 ดูนางเอกพูด ฉันเห็นแวบเดียวฉันก็รู้แล้วไหม มันมั่นใจแล้วอะว่านายไถตังค์คนอื่นหรือเปล่า เออ นายจะมาแก้ตัวได้ยังไง เจ้าคนซั่ว บากะ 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 <laughs> เย้ย ฉันจะไปห้องพักครู พระเอกปุ้ง เหยียบกำแพงไว้ ไม่ใช่เหยียบ เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ถีบ ถีบกำแพง ปุ้ง ไอ้เหี้ย นางเอกตกใจ ผมขอโทษครับพี่ ผมไม่ทำแล้วครับพี่ ปุ้ง ไอ้เหี้ย ตกใจหมดไอ้สัตว์ คนข้างบ้านก็ตกใจเหมือนกันว่ากูทำเหี้ยอะไรอยู่ พูดคนเดียวเป็นบ้าปะเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> กูว่าเป็นบ้าแน่เลย คุณหนูจะไปเรียกใครมา ผมไม่สนใจหรอกนะครับ ขอให้คุณหนูถอนคำพูดที่ว่าไม่อยากคบกับผมได้ไหมครับ หืม ได้ไหมคะ ผมมายอมคุณหนูแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคไหม หืม ยอมแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับมังงะที่มีชื่อเรื่องว่าล็อคหัวใจนายBADBOY สำหรับใครที่ชอบหรือว่าอยากติดตามก็ลองไปดูในที่เว็บตูนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงนะครับผมที่เข้ามาดูเด็กฝึกหัดที่กำลังมาทำอนิเมะ ไม่ใช่อนิเมะ มังงะครั้งแรก สำหรับใครที่อยากติดตามผมก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้เป็นยังไงบ้าง ชอบหรือไม่ชอบ หรือว่าต้องมีตรงไหนที่ปรับปรุงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคไหม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ